นี่ครับนี่ก็มาฮอดคันที่6ของรอบนะครับคัน ที่2ของวันนี้นะครับ L47 แรงนะครับ นี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดหยังมาแม่ ไถมันครับ ไถมันหัวแต่เข้าบ้านมานะครับ ครับแล้ว กู้จักไรครับตอนนี้
ยังปลูกเรื่อยๆถอน
ไม่กู้ถอน
40
40 ไร่นะครับ นี่ครับ กำลัง หัวแต่มาฮอดนะครับกำลังขนของลงนะครับถ้าติดตั้งนะครับ นี่ครับถ้าติดตามชมมึงนะครับเด้อ47แรงนะครับสีน้ำเงินนะครับ นี่ แม่เพิ่นก็ถอนมันค้าอยู่นะครับ ได้ไปลองยกให้เบิ่งบ่เนาะอยู่ไกลบ่นี่ นี่นะครับ
ชั่วโมงครึ่งนะถึงบ้าน
<laughs> อ้าวลงเร็วๆเร็วๆเร็วๆ <laughs> นี่ครับ ถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับหลังจากที่เฮานะครับติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ คันที่6ของรอบนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะเดินทางกลับ ไปบ้านนะครับไปเตรียมตัวขึ้นของนะครับเราจะไปติดตั้งทั้งใดก็ ถ้าติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮามีออกซุมื้อนะครับติดตั้งซุมื้อนะ ครับ พี่น้องที่สั่งไว้ ผู้ใดสิได้ตอนใดก็ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ นี่เขาก็จะมาลองนะครับ ลองยกให้เบิ่งนะครับ มาเลย นะครับนี่คูโบต้า L4708 นะครับ นี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ โอ้เบิ่งยามใดก็งามนะพี่น้อง นะครับ แห่งติดสติกเกอร์ให้รอบคันนะครับนี่ครับแห่งงามคักนะครับ ใบมีดนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ยกขึ้นยกลง ตามแฮงมือนะครับนี่นะครับ ยกสูงนะครับ อันนี้พอดีเพิ่นกับกู้มันพอดีนะครับ เพิ่นอาจจะไป ยกเบิ่งนะครับเพิ่นอาจจะไปยกใส่งานเลยนะครับ ยกขึ้นยกลง นิ่ม ครับขึ้นนิ่มๆนะครับนี่ครับขึ้นลงนิ่มๆนะครับมันบ่กระตุกนะครับ กระบอกใหญ่นะครับมันบ่กระตุกนะครับมันขึ้นนิ่มนะครับกระบอกฟอร์ดนะครับ ครับ ถ้าเราใส่กระบอกน้อยนะครับ กระบอกคูโบต้ากระบอกเดิมมันนะครับ มันก็สิกระตุกนะครับ แล้วแฮงยกก็สิน้อยนะครับ ยกหนักบ่ได้นะครับ ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งนะครับ อยู่บ้านหยังบุนี่ครับ อำเภอชาติการนะครับ สองสามคันแล้วนะครับ มาติดอยู่นะครับ หลายคันแล้วนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตอนนี้คิวเราก็หลายแล้วนะครับ อยากได้ไวก็สั่งก่อนนะครับ ผู้ใดอยากได้ไวนะครับ สั่งไว้แต่เนิ่นๆ เลยนะครับ รอๆ สิกู้มันค่อยสั่งนี่ มันสิบ่ทันนะครับ บ่ทันใช้งานนะครับ
ทำสักคันยกคนเมาขึ้นบ้าน
นี่ครับ
ยกขึ้นบ้านทำห้าอะไร ผ่านหน้าดันเข้าเมรุค่ะ เออ เข้าเมรุแล้วก็จุดไฟ
ช่องทางการติดต่อนี่เด้อครับเด้อ เบอร์โทรนะครับ หรือเข้าไปเบิ่งผลงานครับ มีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ที่เฮาติดนะครับ ไปเปิดเสิร์ชเบิ่งได้นะครับ ถ้าติดตามกันต่อนะครับ มื้ออื่นสิไปทางใดนะครับ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อ